เชื่อจ้ะ ว่าเจ้า
เดี๋ยวพี่ถ่ายต่อ แล้วเจียรอบนู้นที่เปล่าแล้วเจียย้อยนุ่งตื้อก็หมู่ มัวรู้เน่งเราชิมยศสีนะยอก็ไว้ตุญญามาเจก็อยู่อีตุญญาลิจาเจ้าเนี่ยป้อเลยที่เหนียอยู่เที่ยเลยเที่ย รู้อยู่นะยอเราดูมาเจ้าเชี่ยกันเหรอเที่ยในเจ้าญานะ
กูว่าเจ้าเจ้าในน้องเทียนอแต่กูตูแค่เจียกูใช้เตีย ตูเนี่ยพ่อน่ะเนื้อสาเตาญารงเจียเนื้อจุว่าตูจื้อปือก็รงนะตูญารอเจียเยอะเตียนึงเนี่ยตูญานะเจียตูญาเทียลีว่าเตาอ่ะอีตูญารงนะยอตูเนี่ยพ่ออยู่จุรู้อ่ะตูญาลีรู้ตูชัยหอตูชัยอยู่จุรู้เนี่ยพ่อลีรู้เนี่ยตายนะกูลีรู้เต็มมัวลีนอซื้อว่าเจ้าเจ้า
เอ๊ขอเสียงปรบมือครับคุณเจ้าเลเชียที่น้องจะถ่ายทอดวัฒนธรรมประเพณีม้ง ให้คนทั่วโลกรับรู้ได้อย่างไร หรือผ่านช่องทางไหน ประมาณนี้นะเด็กวุฒิชัยเดี๋ยวหรือมงดอกแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวว่าเคลียร์ไปมองนี่เกใจจอในการดูเราเป้าดีจ่าเดี๋ยวเคลียร์จอช่องทางตื้อ Facebook TikTok ก็ชี ประมาณนี้
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ สำหรับหนูนะคะหนูก็จะใส่ชุดม้งแล้วก็ช่วงปีใหม่นะคะหนูก็จะยกลูกช่วงแล้วก็หนูก็จะ ถ่ายรูปแล้วก็ลงโซเชียลค่ะทาง Facebook TikTok แล้วก็ Instagram ค่ะเพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้นะคะว่า คนชนเผ่าเรามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่สวยงามค่ะแล้วก็ดิฉันเชื่อว่าถ้าดิฉันคนเดียวไม่สามารถทำให้ทุกคนรู้ว่าเรา ไม่สามารถต่อยอดต่อวัฒนธรรมของเราได้นะคะอยากให้ทุกคนนะคะช่วยกัน ลงรูปเกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็ชนเผ่าของเรานะคะจะได้ให้แบบ คนต่างถิ่นรู้นะคะว่าเราก็มีสิ่งสวยงามอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ
Đời cú cú xa hay tia giờ tia cú tàu lú minh mòn đời e thành con chuan đời nó cú xa tia cú xa thân ga cho chỗ thái lúa có sợ đời.
วิยอมัวตอเกโตเยเป้มงเทียลีเฉียตอเกเก วิยอมัวตอเกเกเป้มงเทียเฉียตอเกว่าเมงวิยอมัวตอเกว่าเมงเป้มงเทียเฉียตอเกยูเพง ยอรงชงอเซียนในกอเจ้ากูรู้เบหวยเตียหารงสิงท่อกูมันน้องยุ่งยอกับโยยงเหล่าตาชินอกูต้าต่อกันเหล่าญาจอนแต่ลูกมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามยอเจ้าชงอีเหล่า กูรู้ในยาเปียช่วยโยวิตูเจ้าของธุรกิจและชีมั่วบิสเนสเป็นของตัวเอง สวัสดีค่ะนางสาววัศนีธุรกุล อายุ 19 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามคณะวิทยาการจัดการสาขาโมเดิร์นเทรดค่ะ คติประจำตัวของดิฉันก็คือ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob phooj ywg sawv daws, ntawm kuv tus kheej lub npe hu Phoom, ntxhais nkauj Hmoob Ntsuab xeem Hoj, nyob ntawm lub zos Teb Nyeeg tuaj. Kuv txoj kev npau suav yav pem suab kuv xav mus ua ib tug kws kho mob saib xyuas tuab neeg laus. Kuv lub lus tshab tshab ntawm kuv tus kheej yog tus qauv zoo muaj nqis tua lub lug qhuab qhav tuaj pab txhawb nqa kuv tuaj rau saum nej lub tshav thaj no yog ผู้ช่วย Ceev Moo xeem Xyoob. Tom qab no kuv thov ua tsaug rau mej txhua leej txhua tus uas mej pab tuaj saib peb cov neeg nkauj ntsuab hab pab txhawb nqa peb cov neeg nkauj ntsuab hab, ua tsaug ntau. สวัสดีค่ะ พร พิทยาพร แสงเท้า อายุ 18 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก ความฝันของดิฉันนะคะ ดิฉันอยากเป็นพยาบาลค่ะ คติประจำใจของดิฉันนะคะ ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่า
Nyob zoo xyoo tshiab, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no kuv muaj lub npe hu tias Ntsa xeem Vaj. Kuv muaj hnub nyoog 19 xyoo, tam sim no haj tseem kawm ntawv ntawm lub วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา เรียนสาขาเทคนิคคอมพิวเตอร์ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรนิช แซ่ว่าง กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา อายุ 19 ปี ขอบคุณค่ะ
เลข 4 นะครับ
ได้ค่ะ Kuv no yog Nkauj Hmoob xeem Thoj, kuv tsis txawj yuav ua dab tsi, kuv thiaj li los hais paj huam yuav hais tshuam rau txoj kev kawm. Thaum kuv tawm pib mus kawm ntawv, lub neej sawv hloov lawm deb heev. Kuv lub peev uas kuv muaj no, nws kuj yog los ntawm kev kawm pab kuv lawm ntau tsav ntau yam. Kuv yuav tham qhia rau peb paub, kuv tau paub lus txawv teb chaws, kuv mloog txawm yog phas xas Ntxiv, lus Thaib los kuv yeej paub zoo. Noj dab tsi yog 吃什么，我不懂什么เข้าใจ ไส้อั่ว Hmoob kuv tsis nkag siab, 我身好 nyob zoo tsaus ntuj, 在哪里 koj nyob qhov twg, tsis muaj nyiaj yog 没有钱，ภาษาไทยฉันไม่มีเงิน Nws puas muaj puas lom zem thiab puas hum siab.
Sawv daws thiab, kuv tsis yog yuav los khav theeb, yog paub tseeb tias kuv tsis kawm, kuv yeej tawm los hais tsis tau. Thov hais rau peb sawv daws tias, yog rab liag peb tsis muab hov, tsis txawj kov thiab tsis zoo siv, yog muab piv rau peb lub neej, yog peb pheej tsis nrhiav kev paub, yuav tau paub ntiaj teb li cas? Kev kawm tag yog lub zeb ho, muab peb ho hov kom peb ntse. Peb lub npe hu hais tias Hmoob, nyob pem roob luag saib tsis taus, luag thiaj ntaus peb npe phem phem. Thov tuav tes rau txoj kev kawm.
Nyob zoo nraug Hmoob siab peb cov tij laug txog, koj yuav mus pom pom lub tshav pob twg na, es koj puas kam kuv nrog koj mus ua ke? Tus nkauj Hmoob li kuv tseem tsis tau muaj tswv.
Nraug Hmoob zoo nraug zoo siab tij laug txhob lawm, npaj tau qhov ntsaws Hmoob lawm seb mus los ze, vim kuv pom koj tsis nyiam tsis hlub tshaj plaws, wb ua khub nawb xis tso sib saib lawm mog.
Koj twb zoo nraug kuv los twb zoo nkauj, wb sib phim heev lawm mas tus me nraug Hmoob, ua si peb caug pov pob tshuab qeej tshuab ncas, muaj koj thiab kuv lawm ces tsis txhob me siab. Koj sawv tawm qeej kuv mam seem ces xwb tiag.
Hmoob tej me tub, xyoo no koj los tiav nraug, tab tom txog rau ntu ua zoo zoo ua vauv, no peb caug tas yog tias sib tham haum siab, kuv mam los ua koj niam tus nyab xwb tiag.
Zoo nraug ua luaj yuav mus pom pob qhov twg, cia kuv tus no ua koj me khub xwb, wb mam li mus ua si kom lom zem ntws rau txhua qhov xwb mas tus me neeg.
Yav ntuj thaum ub, thaum ub tseem sib sib hlub.
รองอันดับ 2 no yom, los sis thib 3 rau hmo no na, peb yuav muab tus no yog tus หมายเลข 3 no yom. Ces รางวัลมอบเลยไหม เทียบกันเลยไหมเนาะ หรือว่ายังไง หมายเลข 3 Ces peb tus no yog tus หมายเลข 4 tiam sis nws lej thib 3 no yom, thib 3 ลำดับที่ 4 nws lej thib 3 rau hmo no. Ib pliag peb mam los lub หนึ่ง สอง leej twg os, kuv tsis hais สอง os, kuv tsis hais หนึ่ง na, wb hais จับมือตรงหน้านี้ เบอร์ 2 hab เบอร์ 3 yom. เบอร์ 3 โอเค ก็ tseeb tseeb xyov kuv yuav hais leej twg os, จริงๆ ก็คือสวยทุกคนแหละนะ แต่ว่าในเมื่อเป็นการตัดสิน los sis lub meej mom no ces peb kuj yuav tau txiav hais tias tus twg yuav tau number 1 number 2 li os. งั้นเดี๋ยวพี่ก็จะพูดในส่วนของ number 1 เนาะ hais tus เบอร์ 1 ces เบอร์ 2 น่าจะรู้แล้วแหละเนาะ เพราะว่าการประกาศมา peb yuav tsis hais. Yog li ntawd ces nyob rau hmo no lub meej mom ntxhais nkauj ntsuab ntawm lub zos Ntoo Taub los sis สาวธิดาดอย no yom, ในค่ำคืนวันที่ 30 no yom, ปี 2568 no ces tus ntxhais nkauj ntsuab nws yuav tau tuav lub meej mom thib ib yog uas หมายเลข no yom, หมายเลข งง งง โอเค หมายเลขแล้วเนี่ย หมายเลข 3 no yom, เบอร์ 3 no yom, tau ntxhais nkauj ntsuab no yom, เบอร์ 3 no zoo siab tag nrho thiab na. โอเค เราจะ tus ces nws yog หมายเลข 3 ces tus tom pais nws yog หมายเลข 2 ces nws yog tus ntxhais thib 2 no yom, รองอันดับ 1 no yom, tus tod yog หมายเลข 2 yog รองอันดับ 1 no yom, ces หมายเลข 3 yog ชนะเลิศอันดับ 1 kiag, ces yog los moj รางวัล. Cov รางวัล no ces kuv hais rau nej tab tias muaj tus phij los sis tus phij xauv nws siab zoo yom, nws yog sponsor los sis ผู้สนับสนุน no yom, qhov no รางวัล rau รางวัล thib ib 3,000 npam thiab os, tsis kiam ntawm peb cov รางวัล ntawm ผู้ใหญ่ lawv thiab na. Thiab nws muab ua รางวัลที่ สำหรับรางวัลที่ 2 เนี่ย nws yuav ให้ สัก kawg nkaus thiab uas kuv tseem ua lub me me ua lub tsis tshua zoo nkauj thoob li tim tej los peb kuj raws li กำลังทรัพย์ ntawm peb lub zos Ntoo Taub yom, ces peb maj mam พัฒนา ไปเรื่อยๆ kom cov ntxhais nkauj ntsuab lawv muaj โอกาส yuav mus rau lub เวที tom ntej no yom. หลังจาก peb moj tag ces peb yuav theem ntawv na, peb cia nej los theem ntawv thiab nej yuav moj dab tsi los nej moj. Tsuav